สวัสดีจ้า มื้อนี้วันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 มื้อนี้ทาง กทม. แดดฮ้อนหลายเด้อ ฮ้อนจนสิเป็นลมแหม มื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปอยู่บ้านเด้อจ้ะ กำลังจะล้างจาน เฮ็ดคลิปไว้เบิ่งเจ้าของ บัดถ้าเฒ่ามาก็สิได้เบิ่งหั้นนะ ว่าเฮ็ดหยังแหน่มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งจั่งซี้นะ เพลินๆ ไปเป็นเพื่อนกันเนาะ ใครเซ็งๆ ก็มาดู มันเป็นกิจวัตรประจำวันที่บ้าน มันเป็นงานประจำที่เราต้องทำ มันเป็นชีวิตจริง มันไม่ใช่แบบเราแสดงละครอะไรนี่นะ มันเป็นชีวิตจริงๆ แล้วก็ดูเพลินๆ ไปนะคะเพื่อนๆ โอ้ย มื้อนี้ฮ้อน ฮ้อนแฮง ไผอยู่เมืองหนาวก็เอาความเย็นมาให้กันแหน่เด้อ ฮ้อนจนว่าขะน้อยต้องกิน มันมืดๆ เนาะ อยู่ในบ้านมันมืดๆ กินน้ำมันเสาวรสพุ้นล่ะ กินน้ำเสาวรสดอยคำ เวลาอากาศร้อนมันต้องกินของเปรี้ยวๆ นะคะ เว้าอีสานกับเว้าภาษากลางปนกันเด้อ อันนี้ก็อยู่ในห้องครัวจ้ะ กำลังจะล้างจาน เดี๋ยวก็จะมืด สิมืดๆ แหน่ เอียงไปเอียงมาอยู่นี่ล่ะ ล้างจานไปคุยกันไปเนาะ สิโชว์บักนาวแหน่ บักนาวซื้อมามื้อเช้านี่ กิโลละ 70 บาทพี่น้องเอ้ย บักนาวอันบ่มีเม็ด บ่มีเมล็ดน่ะนะ เป็นบักนาวออร์แกนิก แต่ว่าราคามันขึ้นจาก 50 บาท 60 บาท แล้วก็ 70 บาท มื้อเช้านี่ 70 บาทกันยังวะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งบักนาวหน่วยละ โลละ 70 บาท อยู่บ้านกินทุกตอนเช้านะ มันต้องบ่ขาดวิตามินซี ช่วงนี้มันโควิดเนาะ เราต้องเสริมวิตามินซีเฮาไว้ทุกมื้อ เฮาจั่งจะฆ่าไวรัส อันนี้ก็เป็นบักหุ่ง บักหุ่งหน่วยละ 10 บาท สามีขี่จักรยานไปซื้อดอกว่า มื้อเช้าวันมาฆบูชาเนาะ สามีก็ออกขี่จักรยานออกไปซื้ออยู่หลังหมู่บ้าน ไปซื้อของไหว้ ไหว้พระไหว้เจ้าที่นำนะ แล้วก็เพิ่นก็ซื้อบักนาวมานำ ล้างจานก่อนเด้อ กินแล้วก็ต้องล้างเนาะ โอ้ย อ้วนเด้อนี่ แขนบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวตอนแลงก็สิได้ออกกำลังกายละ เดินครึ่งชั่วโมง เดินไปด้วยดูหนังจีนไปด้วย ถ้าเดินไปด้วย ถ้าเดินอย่างเดียวนะ มันเบื่อ ช่วงนี้ก็เลิกไปฟิตเนสแล้ว ยกเลิกสมาชิกไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ เวลาล้างจานต้องใส่ผ้ากันเปื้อนแบบนี้ เพราะว่าไม่งั้นน้ำมันจะกระเด็นใส่เปียกเสื้อหมดเลย ก็พยายามจะฝึกให้เคยชินกับการพูดคนเดียว พูดกับเพื่อนๆ ในหมู่บ้านนี่บ้านมันก็ติดๆ กันเนาะ มันก็ปูนเยอะ แล้วมันก็จะทำให้ร้อนกว่าปกติ ลมมันก็มาไม่ค่อยถึงบ้านเรา ล้างจานเสร็จก็พอดีละเหงื่อเต็ม จะถ่ายรูปตัวเองไว้แล้วจะพยายามลดความอ้วนให้ได้ ให้ได้เลย เพราะว่าอ้วนมาก ด้วยการกินน้อยลงแล้วก็ออกกำลังกาย ที่ผ่านมากินแล้วก็นั่งดูโน่นนั่นนี่ มันก็เลยอ้วน ล้างจานเสร็จแล้วจ้า ล้างจานแล้วก็คุยกันไปก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปนั่งพักก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำงานอื่นต่ออีก มันมีอีกหลายงานเลย